สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณครูสุภลักษณ์สิทธิธรรมคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ เราจะเรียนบทที่สาม นิทานเรื่องครัวป่าค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปที่คุณครูให้นักเรียนดูแล้วนะคะ เป็นคลิปนิทานเรื่องครัวป่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบลงในสมุดกันนะจ๊ะเด็กๆ อ่า ให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ถ้านักเรียนเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเลยค่ะ คำสั่งเขียนว่า จงตอบคำถามต่อไปนี้ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนว่า จงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งค่ะ คำถามถามว่า ป่าทึบมีลักษณะอย่างไร ให้นักเรียนเขียนคำถามข้อที่หนึ่งลงไปในสมุดภาษาไทยเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า ป่าทึบมีลักษณะอย่างไร ให้นักเรียนเขียนคำถามข้อที่หนึ่งลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยเลยนะคะ คำตอบนะคะ จะอยู่ในนิทานเรื่องครัวป่าหมดแล้วนะคะ ใครที่ตั้งใจเรียน ใครที่ตั้งใจดูคลิปนิทานเรื่องครัวป่า ก็จะตอบคำถามของครูได้ค่ะ คำถามข้อที่สอง ถามว่า ขณะที่อยู่บนหลังช้าง ภูผาและน้ำใส หัวเราะจนตัวงอ เพราะอะไร ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ คำถามข้อที่สอง ถามว่า ขณะที่อยู่บนหลังช้าง ภูผาและน้ำใส หัวเราะจนตัวงอ เพราะอะไร ใครยังคิดคำตอบไม่ออก นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิป นิทานเรื่องครัวป่าได้ใหม่นะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปแล้วได้คำตอบแล้ว อ่า นักเรียนก็มาเขียนคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำถามข้อที่สาม ถามว่า ข้าวป่า ที่พ่อของภูผากินกับเด็กๆ มีลักษณะอย่างไร ข้าวป่าที่พ่อของภูผากินกับเด็กๆ มีลักษณะอย่างไร อ่า ใครที่จำได้ นักเรียนก็ตอบเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังจำไม่ได้ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิป นิทานเรื่องครัวป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำถามข้อที่สี่ ถามว่า เมื่อถึงจุดพัก ทั้งช้าง ทั้งคน ต่างมีงานต้องทำอะไรบ้าง เมื่อถึงจุดพัก ทั้งช้าง ทั้งคน ต่างมีงานต้องทำอะไรบ้าง นะคะ เมื่อถึงจุดพักเนี่ย ช้างทำอะไร คนทำอะไรนะคะ เขียนคำตอบเลยค่ะคำถามข้อที่ห้า ถามว่า ควานมิ่ง พ่อของน้ำใส จะทำอาหารอะไรให้ทุกคนกิน ควานมิ่ง พ่อของน้ำใส จะทำอาหารอะไรให้ทุกคนกิน ใครทราบคำตอบแล้ว เขียนคำตอบเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจกับคำตอบนี้ ให้นักเรียนกลับไปดูคลิป นิทานเรื่องครัวป่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า สำหรับครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้ให้งานนักเรียนนะคะ ตอบคำถามเป็นจำนวนห้าข้อนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะตอบคำถามของครูได้นะคะ คำถามไม่ได้ยากเลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก็ จะลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย